สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนยำหนัง คลิปในวันนี้เป็นคลิปสรุปเรื่องราวของซีรีส์ที่สร้างจากสุดยอดเกมในปี สองพันสิบสาม The Last of Us อี พี ที่หนึ่ง แต่ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวฝากทุกคนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราและฝากกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราถ้าหากพร้อมแล้ว Intro มา เรื่องเริ่มในปี หนึ่งเก้าหกแปด รายการทอล์กโชว์รายการหนึ่งกำลังพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับโรคระบาดที่มีต้นเหตุมาจากเชื้อไวรัส แต่ดอกเตอร์รีแวนนักระบาดวิทยากลับไม่คิดว่าโรคระบาดพวกนั้นน่ากลัวเลยสักนิด สิ่งที่เขาหวาดกลัวนั่นคือเชื้อรา ถึงแม้ว่าพวกมันจะดูไม่มีพิษภัยทำให้คนป่วยก็ไม่ได้ แต่พวกมันสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพจิตใจของคนได้ อย่างเช่นเชื้อราสายพันธุ์คอร์ดิเซปที่เข้าไปอยู่ในตัวมดเชื้อราเข้าไปกัดกินสมองของมดแล้วยึดร่าง บังคับให้พวกมดทำตามที่พวกมันสั่ง แต่เชื้อราสายพันธุ์นี้ก็ไม่สามารถแพร่มาติดกับคนได้ เพราะ host ที่พวกมันควบคุมต้องมีอุณหภูมิภายในร่างกายสูงกว่า เก้าสิบสี่ องศาเซลเซียส ดอกเตอร์รีแวนจึงตั้งทฤษฎีว่าถ้าเกิดเชื้อราพวกนั้นวิวัฒนาการตัวเองให้สามารถยึดร่างมนุษย์ได้ล่ะ แน่นอนว่านั่นคือจุดจบของมนุษยชาติ เมื่อพิธีกรรายการได้ฟังดังนั้นก็ถึงกับอึ้งจนต้องปิดรายการไปตัดมาที่ปี สองพันสาม ซาร่าตื่นขึ้นแล้วรีบวิ่งไปปลุก Joel พ่อของเธอให้ลงมาทานอาหารเช้า ดูเหมือนว่าวันนี้จะเป็นวันเกิดของโจ ไม่นานนักทอมมี่น้องชายของโจก็กลับเข้ามาในบ้าน ทอมมี่เล่าเรื่องปัญหาของงานที่พวกเขาทำ โจเลยต้องทำงานหนักในวันนี้ ซึ่งก็คงต้องกลับดึก ระหว่างนั้นก็มีข่าวจากวิทยุเกี่ยวกับกรุงจาการ์ตาในประเทศอินโดนีเซีย แต่ทั้งสามคนก็ไม่สนใจ ก่อนออกจากบ้านซาร่าได้แอบนำนาฬิกากับเงินส่วนหนึ่งติดตัวมาด้วยขณะที่ขึ้นรถสองตายายเพื่อนบ้านข้างๆก็ทักทายโจกับซาร่าอย่างเป็นมิตร โจเลยบอกว่าจะให้ซาร่ามาหาหลังเลิกเรียน ซาร่ามาเรียนปกติหลังเธอเลิกเรียน เธอก็แวะเอานาฬิกาของพ่อที่นำติดตัวมาด้วยไปซ่อม แต่แล้วอยู่ๆภรรยาของช่างซ่อมนาฬิกาก็ออกมาปิดร้านอย่างรีบร้อน พร้อมไล่ซาร่าให้กลับบ้าน ซาร่ามาที่บ้านของคุณนายแอดเลอร์เพื่อนบ้านข้างๆ เธอถามป้าแอดเลอร์ว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้น พอเห็นรถตำรวจวิ่งไปมาอยู่ทั่วเมืองแต่ป้าแอดเลอร์ก็บอกว่าวันนี้ปกติดี ในขณะที่ป้าแอดเลอร์ไปดูขนมคุกกี้ที่ทำอยู่หลังบ้าน ซาร่าก็ได้มาดูแผ่นซีดีหนังของป้าแอดเลอร์ ซึ่งระหว่างนั้นคุณยายที่นั่งอยู่ในบ้านที่แทบขยับตัวไม่ได้ อยู่ๆคุณยายก็ตัวกระตุกอย่างผิดปกติ แต่ซาร่าก็เจอหนังเรื่องหนึ่งเลยเดินไปหาป้าแอดเลอร์ในครัวเพื่อยืมหนังเรื่องนั้นก่อนเธอจะขอตัวกลับบ้านซึ่งก่อนที่ซาร่าจะกลับบ้านก็สังเกตเห็นลูซี่หมาของป้าแอดเลอร์นั่งจ้องหน้าคุณยายอย่างผิดปกติ แต่น้องก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร ตกดึกโจก็กลับมาที่บ้านซาร่าเลยมอบนาฬิกาที่เธอนำไปซ่อมให้กับโจเพื่อเป็นของขวัญวันเกิด จากนั้นทั้งสองก็นั่งดูหนังที่ซาร่ายืมมาจากบ้านป้าแอดเลอร์จนซาร่านั้นหลับไป ต่อมาทอมมี่ก็โทรหาโจเพื่อให้ไปประกันตัวเขา พอทอมมี่ก่อเรื่องจนถูกจับ โจเลยพาซาร่าเข้านอนก่อนที่จะออกไปหาทอมมี่ ต่อมาซาร่าก็ต้องตื่นขึ้นเพราะมีฮอบินเสียงดังอยู่นอกบ้าน น้องเลยลงมาดูเหตุการณ์ที่ชั้นล่าง ซึ่งในทีวีก็มีประกาศให้ทุกคนอยู่แต่ในบ้านห้ามออกมาข้างนอกเด็ดขาด แต่แล้วลูซี่หมาของป้าแอดเลอร์ก็วิ่งมาที่บ้านของซาร่า ซึ่งดูเหมือนว่าลูซี่จะกลัวอะไรบางอย่าง ซาร่าเลยพาลูซี่กลับบ้าน แต่ลูซี่นั้นก็วิ่งหนีน้องไป ซาร่าเลยเดินเข้าไปดูในบ้านป้าแอดเลอร์ว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งน้องก็ได้เจอกับคุณลุงที่นอนเลือดอาบตัวอยู่ และคุณยายที่กำลังกัดคอป้าแอดเลอร์ ราวกับว่าไม่ใช่มนุษย์ แล้วคุณยายที่ตอนนี้มีอะไรบางอย่างอยู่ในปาก ก็วิ่งไล่ซาร่าจนน้องต้องหนีออกมานอกบ้าน ซึ่งโจกับทอมมี่ก็ขับรถกลับมาพอดี โจเลยใช้ประแจหวดคุณยายจนตุยไป แล้วทั้งสามคนก็ขึ้นรถขับหนีออกมา ดูเหมือนว่าตอนนี้ทั้งเมืองจะตกอยู่ในสภาพโกลาหลเอามากๆ ระหว่างขับรถซาร่าที่อยู่ในสภาพตื่นตระหนกก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พวกโจก็ไม่รู้ ทั้งสามคนขับรถมาเจอครอบครัวหนึ่งที่ขอความช่วยเหลืออยู่ข้างทาง แต่โจก็บอกให้ทอมมี่ขับรถต่อไป เพราะเดี๋ยวก็มีรถขับมาช่วยครอบครัวนั้น จนในที่สุดพวกโจก็มาเจอรถติดจำนวนมาก โจเลยบอกให้ทอมมี่ขับรถลงทุ่งหญ้าตัดไปอีกทาง แต่ก็ต้องมาเจอกับพวกรถทหารอีก ทอมมี่เลยตัดสินใจขับรถเข้าเมือง ซึ่งทั้งเมืองในตอนนี้ก็กำลังวุ่นวายเอามากๆ จนในที่สุดก็มีเครื่องบินลำหนึ่งตกลงมา เศษซากของเครื่องบินกระเด็นมากระแทกรถของโจจนพลิกคว่ำ โจอุ้มซาร่าที่บาดเจ็บบริเวณข้อเท้าออกมาจากรถ แล้วทอมมี่กับโจก็ต้องแยกทางกัน โดยทอมมี่นัดเจอกับโจที่แม่น้ำ ในขณะที่โจพาซาร่าไปที่แม่น้ำก็มีคนติดเชื้อคนหนึ่งวิ่งไล่ล่าทั้งสอง แต่โชคยังดีมีทหารคนหนึ่งช่วยพวกเขาได้ทัน โจพยายามบอกว่าพวกเราไม่ได้ติดเชื้อ ทหารคนนั้นติดต่อหาพรรคพวก จากนั้นมันก็เล็งปืนใส่โจก่อนที่จะลั่นไกใส่โจกับซาร่า จนทำให้ทั้งสองตกเนินไป ในขณะที่ทหารคนนั้นกำลังจะยิงโจ ทอมมี่ก็โผล่มา headshot มันก่อน โจที่บาดเจ็บเล็กน้อยรีบวิ่งมาดูอาการของซาร่าที่ถูกยิงบริเวณท้อง โจพยายามช่วยน้องแต่มันก็สายไป ซาร่าสิ้นใจในอ้อมอกของโจไปเสียแล้ว ยี่สิบ ปีต่อมามีเด็กคนหนึ่งเดินลัดเลาะมาตามป่า จนมาเจอเมืองที่อยู่ในสภาพวินาศสันตโล แต่ก็ยังหลงเหลือผู้คนอยู่ แล้วคนเหล่านั้นก็พาน้องเข้าไปในเมือง จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ตรวจร่างกายน้อง ซึ่งก็พบว่าน้องเป็นผู้ติดเชื้อ เจ้าหน้าที่เลยฉีดยาบางอย่างใส่ แล้วก็ตัดมาที่โจที่กำลังทำงานโยนศพไปเผา เมื่อเสร็จงานโจก็มารับตั๋ว แถมยังถามอีกว่ามีงานอีกไหม เจ้าหน้าที่ก็บอกว่ามีงานกวาดถนนกับซ่อมท่อ โจเลยเลือกงานที่ได้เงินมากกว่า นั่นคืองานซ่อมท่อขี้ ดูเหมือนว่าเมืองที่โจอยู่นั้นจะมีกฎระเบียบที่เข้มงวดเอามากๆ อย่างคนที่ทำผิดกฎของเมืองก็จะถูกประหารโดยการแขวนคอต่อหน้าชาวเมืองกันเลยทีเดียว โจได้มาคุยกับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่มาแอบซื้อยากับเขา โจได้ถามถึงรถที่พวกเจ้าหน้าที่จะขายให้เขาเพราะแบตเตอรี่เสีย ซึ่งเจ้าหน้าที่คนนั้นก็ตอบตกลงที่จะขายรถให้โจ แถมยังเตือนโจว่าช่วงนี้พวก Fireflies กลุ่มก่อการร้ายมาโจมตีอยู่บ่อยครั้ง หัวหน้าเจ้าหน้าที่เลยให้เจ้าหน้าที่คนอื่นๆเข้ากะถี่ขึ้น นั่นทำให้พวกเจ้าหน้าที่วิตกกังวล จนอาจพลั้งมือยิงคนได้ง่ายขึ้น เมื่อเตือนเสร็จเจ้าหน้าที่คนนั้นก็เดินจากไป แล้วซีรีส์ก็ตัดมาที่เทสหญิงสาวเพื่อนสนิทของโจที่กำลังต่อรองกับชายกลุ่มหนึ่งอยู่ ดูเหมือนว่าเทสจะถูกชายพวกนั้นดักปล้นโดยไม่ตั้งใจ หัวหน้าของชายพวกนั้นพยายามขอโทษเทสที่ลูกน้องมันซ้อมเธอจนน่วม แถมยังเอาแบตเตอรี่ของเทสไปขายอีก แต่เทสก็บอกว่าไม่เป็นไรให้ลืมๆเรื่องนี้ไปซะ ชายพวกนั้นก็ไม่สบายใจอยู่ดี เพราะถ้าเทสกลับไปเจอโจในสภาพนี้ รับรองได้เลยว่าโจต้องตามมากระทืบพวกเขาแน่ๆ เทสเลยบอกว่าจะไปคุยกับโจให้ แต่แล้วเสียงระเบิดก็ดังขึ้น มีเพียงเทสที่รอดชีวิตมาได้ ระเบิดนั่นเป็นฝีมือของพวกเจ้าหน้าที่ที่กำลังไล่ล่าผู้ก่อการร้าย จากนั้นเทสก็ถูกเจ้าหน้าที่จับตัว ตัดกลับมาที่เด็กสาวคนหนึ่งที่ถูกจับเธอถูกทดสอบบางอย่างโดยการให้นับเลขช้าๆ และบอกชื่อของเธอนั่นคือเวโรนิก้า เมื่อทำการทดสอบเสร็จคนของกลุ่ม Firefly ก็ออกไปจากห้อง นั่นทำให้เวโรนิก้าหัวร้อนมาก ว่าทำไมคนพวกนี้ถึงต้องจับเธอขังไว้แบบนี้ด้วย
ขังฉันไว้ในนี้ทำหอกอะไรวะ
โจมาที่ห้องส่งข้อความวิทยุ เขามาถามถึงข้อความของทอมมี่ แต่ดูเหมือนว่าทอมมี่จะไม่ตอบข้อความของโจมาสามอาทิตย์แล้ว โจเลยอยากจะไปหาทอมมี่ จึงถามว่าหอส่งสัญญาณอีกที่อยู่ที่ไหน ซึ่งคนส่งข้อความก็ mark จุดในแผนที่ให้กับโจ จากนั้นเขาก็กลับมาที่ห้องแล้วเริ่มศึกษาเส้นทางพร้อมกระดกเหล้าไปด้วย จากนั้นโจก็หลับไป ไม่นานนักเขาก็ตื่นขึ้นและพบว่าเทสกลับมาที่ห้องแถมยังมีรอยฟกช้ำที่บริเวณใบหน้า โจเลยเดือดจะไปสั่งสอนพวกมัน แต่เทสก็โกหกและบอกว่าไม่เป็นไร สุดท้ายเธอก็พูดความจริง ว่าพวกโรเบิร์ตซ้อมเธอแถมยังเอาแบตเตอรี่ของโจไปขายอีก นั่นทำให้โจเดือด เพราะเขาต้องการแบตเตอรี่ไปใช้กับรถเพื่อมุ่งหน้าไปหาทอมมี่ เทสเลยบอกให้โจใจเย็นๆ ก่อนที่ทั้งสองจะออกไปหาโรเบิร์ตเพื่อถามว่าแบตเตอรี่อยู่ที่ไหน ตัดมาที่กลุ่ม Firefly ตอนนี้พวกเขากำลังสงสัยว่าทำไมมาลีหัวหน้าของกลุ่ม Firefly ในเขตนี้ ถึงจับเด็กที่ไหนไม่รู้มาขังไว้ โดยไม่บอกว่าเด็กคนนั้นเป็นใคร มาจากไหนสำคัญยังไง แถมยังส่งคนไปโจมตีพวก Fedra โดยไม่มีเหตุผลอีก มาลีเลยบอกว่าคืนนี้เธอจะดำเนินแผนล่อให้พวก Fedra ไปสนใจที่อื่น เพราะพวกมาลีจะอพยพออกจากที่นี่เป็นการถาวร โดยเธอจะพาเด็กที่ขังไว้คือเวโรนิก้าไปทางตะวันตก เพราะมาลีได้รับข้อมูลจากคนทางนั้นว่าเวโรนิก้าสามารถช่วยมนุษยชาติได้ เมื่อฟังจบคนของเธอก็ทำตามที่เธอสั่ง โดยไม่สงสัยในตัวเธออีกต่อไป โจกับเทสมาหาโรเบิร์ต ซึ่งเทสก็ได้ข้อมูลแบตเตอรี่ว่าอยู่ที่ไหน ทั้งสองจึงมุ่งหน้าไปที่นั่น ด้านมาลีมาหาเวโรนิก้าแถมยังเอากระเป๋าให้เธอพร้อมปลดโซ่ตรวนให้ มาลีพูดคุยกับน้องจริงๆแล้วเวโรนิก้าชื่อของเธอคือ Ellie มาลีบอกว่า Ellie เป็นคนสำคัญมากๆ และจะพาน้องอพยพไปกับพวกเขาด้วย โจกับเทสเดินทางไปเอาแบตเตอรี่โดยใช้เส้นทางท่อระบายน้ำใต้ดิน พอมาถึงห้องพวกเขาก็ไม่เจอแบตเตอรี่ แต่เจอศพคนติดเชื้อที่นอนตายนานจนเชื้อรานั้นขึ้นไปตามกำแพง โจกับเทสเดินทางต่อจนมาถึงประตูทางเข้า แต่ดูเหมือนว่านอกประตูนั้นจะมีการต่อสู้ เมื่อทั้งสองออกมาก็เจอศพคนจำนวนมากที่นอนตายอยู่ข้างแบตเตอรี่ของโจที่มันไม่สามารถใช้การได้ จากนั้นโจก็ได้เจอกับพวกมาลีและ Ellie มาลีที่อยู่ในสภาพบาดเจ็บเธอก็เจรจาต่อรองให้โจกับเทสพา Ellie ไปส่งให้พวก Fireflies ที่อยู่ในตึกรัฐสภาเก่า เมื่อไปถึงคนพวกนั้นจะให้ทุกอย่างที่โจอยากได้ โจกับเทสปรึกษากันอยู่สักพักก่อนที่จะตอบตกลงรับงานของมาลี ซึ่งมาลีก็ย้ำกับโจว่างานนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วทั้งสามคนก็กลับมาตั้งหลักที่ห้องของโจ Ellie ได้สำรวจห้องของโจและได้เห็นรหัสลับบางอย่าง นั่นคือข้อความถ้าวิทยุเล่นเพลงในยุค หกสิบ คือไม่มีของใหม่เข้ามา ถ้าเล่นในยุค เจ็ดสิบ คือมีของใหม่เข้ามา แต่ยุค แปดสิบ เป็นรหัสลับ ซึ่งน้องก็พยายามถามโจ แต่โจก็ไม่พูดกับน้องเลย ก่อนที่เขาจะหลับไป ไม่นานนักโจก็ตื่นขึ้น Ellie พูดนู่นนั่นนี่กับเขา แถมยังหลอกจนรู้ว่ารหัสลับเพลงยุค แปดสิบ นั่นคือกำลังมีเรื่อง นั่นทำให้โจหัวร้อนมาก แต่เทสก็เข้ามาบอกให้โจกับ Ellie เตรียมตัวเพื่อออกเดินทาง ตกดึกพวกเจ้าหน้าที่ก็เริ่มออกลาดตระเวนนอกกำแพงเมือง พวกโจใช้เส้นทางลับลักลอบหนีออกมานอกกำแพงได้เช่นกัน ซึ่ง Ellie ก็รู้สึกว่าจะดีใจมากที่ได้ออกมาข้างนอก แต่แล้วพวกเขาก็เจอกับเจ้าหน้าที่ที่เคยซื้อยากับโจ เจ้านั่นเล็งปืนใส่เขาในทันทีเพื่อจับกุมตัว ก่อนที่มันจะใช้เครื่องตรวจว่าทั้งสามคนติดเชื้อหรือไม่ แต่ Ellie ก็ทำร้ายเจ้านั่นทำให้โจนึกถึงเมื่อครั้งอดีตที่เคยเกิดขึ้นกับลูกสาวเขา โจเลยซัดหน้าเจ้าหน้าที่คนนั้นจนตายคามือ แล้วเทสก็พบว่า Ellie เป็นผู้ติดเชื้อ แต่น้องก็พยายามอธิบายว่าน้องติดเชื้อมานานมากแล้ว แต่ก็ไม่กลายเป็นซอมบี้สักที ในขณะเดียวกันพวกเจ้าหน้าที่ก็กำลังมาที่นี่ ทั้งสามคนเลยต้องมุ่งหน้าออกจากที่นี่โดยเร็ว ตัดมาที่วิทยุในห้องของโจ อยู่ๆมันก็เล่นเพลง Never Let Me Down ของวง Aegis เพลงยุค แปดสิบ ซึ่งนั่นหมายถึงตอนนี้กำลังมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น แล้วซีรีส์ The Last of Us อี พี ที่หนึ่งก็จบ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสรุปเรื่องราวซีรีส์ใน อี พี นี้ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และสรุปเรื่องราวใน อี พี ที่สอง จะมาในเร็วๆนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ